สิ่งที่นักลงทุนมือใหม่บางคนยังไม่รู้ สวัสดีครับ เทสครับ ธนสิทธิ์ ปังสมบูรณ์สุขนะฮะ เป็นอาจารย์ประจำ efin นะครับ ปัจจุบันครับต้องยอมรับว่ามีหลายๆคนเนี่ยหันมาให้ความสนใจกับการลงทุนมากขึ้นนะครับ ซึ่งเวลาเราสนใจการลงทุนสิ่งที่เราจะตามหาก็คือความรู้ถูกไหมนะครับ ทั้งในอินเทอร์เน็ตนะฮะหรือว่าในหนังสือนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมได้เรียนรู้ก็คือหนังสือเนี่ยนะครับหรือว่าทฤษฎีที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยมันไม่สามารถเอามาใช้กับชีวิตจริงได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้ผมเลยอยากเอาประสบการณ์ของผมนะฮะมาแชร์นะครับว่าผมนำความรู้นะครับรวมกับประสบการณ์เนี่ยนะครับมาใช้กับการลงทุนยังไง แล้วมันมีอะไรที่นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยนะครับทั้งมือใหม่หรือมือเก่าบางคนยังไม่รู้มาฝากกันครับ หนึ่ง หุ้นใหญ่อดีตเคยดีอนาคตใช่ว่าจะดีหลายหลายคนครับมักจะรู้สึกว่าเวลาที่หุ้นใหญ่ๆเนี่ยลงมาแรงๆนะครับเราก็จะรู้สึกเฮ้ยคันไม้คันมือนะฮะอยากได้อยากซื้อนะครับแต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้เนี่ยนะครับก็คือหุ้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับถึงแม้เขาจะลงมาแล้วเนี่ยถูกแล้วนะมันก็มีโอกาสที่จะถูกอีกนะครับซึ่งสิ่งที่ผมมองว่ามันจะเป็นโอกาสให้คุณซื้อเมื่อราคาหุ้นใหญ่ๆเขาถูกลงมาก็คือมองถึงอนาคตครับหุ้นบางตัวเนี่ยนะฮะอนาคตเนี่ยโหอีกตั้งห้าปีสิบปีนะครับที่เขาจะฟื้นกลับขึ้นมาได้การที่คุณเข้าไป action ตอนนี้มันก็อาจจะเสียต้นทุนค่าเสียโอกาสบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับหุ้นใหญ่ๆหุ้นดีๆในอดีตไม่ใช่ว่าในอนาคตจะดีด้วยนะครับก็อยากให้ดูอนาคตดูพื้นฐานด้วยมองแนวโน้มของเขาด้วยครับสอง ไม่ขายไม่ขาดทุนนะครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่ครับแรกๆเนี่ยเวลาราคาหุ้นลงมานะครับสิ่งที่เรามักจะเป็นการซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็คือเรามักจะกลัวการขาดทุนนะครับเราก็เลยมีความเชื่อที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวราคาหุ้นมันจะเด้งขึ้นมานะครับเราไม่ขายไม่ขาดทุนฮะแต่มีหลายครั้งครับที่ผมได้เรียนรู้ว่าราคาหุ้นเนี่ยลงแล้วมีสิทธิ์ที่จะลงได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลำดับแรกที่คุณจำเป็นต้องทำความเข้าใจก่อนก็คือทุกๆการลงทุนของเรานะครับเราไม่สามารถที่จะทำกำไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ขาดทุนเลยนะฮะคุณก็จำเป็นจะต้องควบคุมความเสี่ยงนะครับของพอร์ตให้ดีรักษาเงินต้นให้ดีนะครับอาจจะต้องมีจุดเข้าจุดออกที่ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะผ่าน indicator นะครับผ่านเครื่องมือการตีเส้นต่างๆซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับมันก็มีเครื่องมือเนี่ยออกมาให้คุณเนี่ยเยอะแยะมากมายและมีความรู้เนี่ยให้คุณได้เรียนรู้อยู่ครับแต่คุณจำเป็นจะต้องหาความรู้และฝึกวินัยจุดเข้าจุดออกของตัวเองให้ชัดเจนคุณเคยสงสัยไหมครับว่า indicator ตัวเดียวกันเนี่ยทำไมมันถึงมีคนทั้งได้เงินและเสียเงินเพราะความเข้าใจในการยอมรับในการตัดขาดทุนตรงนี้แหละครับซึ่งตรงนี้แหละครับมันจะบ่งบอกว่าคุณจะสามารถลงทุนได้ยั่งยืนยาวนานได้แค่ไหน สาม อย่าเพิ่งรีบรวย นะครับก็ต้องยอมรับฮะว่าหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาลงทุนในหุ้นเพราะหวังที่จะรวยนะครับซึ่งวินัยหนึ่งนะครับที่ผมได้เรียนรู้เนี่ยแล้วเกิดปัญหากับตัวเองมานะฮะก็คือเวลาที่เราลงทุนไปแล้วนะครับคุณใส่เงินเข้าไปหมื่นหนึ่งคุณก็จะเริ่มรู้สึกมั่นใจแล้วครับหมื่นหนึ่งสามครั้งคุณก็จะโอ้โหฉันเนี่ยเก่งมากนะครับเราก็จะรีบรวยฮะเราก็จะเติมเงินเข้าไปอีกเป็น หนึ่งแสนเป็น ห้าแสนเป็น หนึ่งล้านนะครับตรงนี้แหละนะครับความมั่นใจที่เราใส่เข้าไปเนี่ยแล้วเรารีบเนี่ยมันมักจะไปโดนไม้ใหญ่ๆไปโดนทีสุดท้ายครับแล้วมันจะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยนะครับสูญเสียหมดเงินลงทุนเนี่ยไปทั้งหมดจากไม้สุดท้ายเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมเรียนรู้ได้ก็คืออย่าเพิ่งรีบค่อยๆหาวินัยนะครับค่อยๆหานิสัยการลงทุนในแบบของคุณนะครับหาจุดเข้าจุดออกที่เป็นแบบตัวเองนะครับฟังเพื่อนได้นะครับหาข้อมูลจากคนเก่งๆได้นะครับแต่สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำก็คือมีแนวทางในแบบของคุณเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอยากให้คุณค่อยๆนะฮะสมมติคุณใส่เงิน หนึ่งหมื่น บาทไปนะครับทำ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยซ้ำๆไปก่อนนะครับแล้วค่อยๆเติมเข้าไปนะครับอย่าแบบ หนึ่งหมื่น เป็น หนึ่งแสน เลยนะครับเพราะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นฮะที่จะต้องสูญเสียเงินไปเยอะแยะมากมายนะครับจากความมั่นใจในครั้งสุดท้ายครับอันนี้นะฮะก็เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับสามข้อที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนมือใหม่นะครับผ่านประสบการณ์ของผมเองนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครที่จะบอกคุณได้นะครับอยู่ที่คุณเนี่ยต้องไปลองทำและผ่านประสบการณ์ของตัวคุณเองนะครับก็ค่อยๆนะฮะควบคุมความเสี่ยงดีๆสิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือการรักษาเงินต้นสำคัญมากกว่ากำไรครับ